ตอนแรกข่าวออกมาประเด็นก็คือมันเป็นเรื่องหึงหวงแต่ไม่ใช่เดี๋ยวคนเจ็บเขาเสียหายเปิดภาพที่เกิดเหตุขึ้นมาก่อนบ้านโคกศรีไฮครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่มหาสารคามคือมันต้องไล่เรียงอย่างนี้ประเด็นก็คือว่าคนตายเนี่ย ในที่เกิดเหตุเขาชื่อว่าคุณภูมิพัฒน์ แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเจอเนี่ย
ค่ะ ก็คือทางด้านของนายภูมิพิพัฒน์เนี่ยนะคะ ลักษณะก็คือนอนหงายอยู่นะคะแล้วก็อยู่ที่หลังรถกระบะของตัวเองสวมเสื้อยืดสีดำค่ะกางเกงขายาวสีเทานะคะ
เปิดหน้าคนร้ายขึ้นมาประกอบหน่อยดิกับภาพที่เกิดเหตุคนร้ายก็คือในไกรราช
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้เรื่องราวเนี่ยมันมาอย่างนี้คุณผู้ชมฮะตัวของคุณภูมิพัฒน์แกโดนแทงตาย <coughs> ขออภัย แล้วตัวคนร้ายเนี่ยมีภาพนิ่งหน้าคนร้ายไม่ใช่เหรอไกรราช ตัวนายไกรราชเองเนี่ยอายุ18 เป็นคนลงมือก่อเหตุถามว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ย
ค่ะ
ที่ทางด้านคุณภูมิพัฒน์เนี่ยนะฮะแกโดนแทงตายเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณภูมิพัฒน์เนี่ยแกเปิดร้านมอเตอร์ไซค์แล้วประเด็นคือแฟนเนี่ยของไอ้เจ้าไกรราชคุณผู้ชมฮะมันเองเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อมร้านของคุณภูมิพัฒน์
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะน้องเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าประมาณว่าน้องอยากเลิกกับไอ้เจ้า ไกรราชหรือเจ้าเก่งวันนี้คุณผู้ชมฮะก่อนจะไปดูรายละเอียดญาติๆเนี่ยเขามีพิธีเชิญวิญญาณทางด้านของคุณภูมิพัฒน์
ค่ะ
เรื่องนี้คุณภูมิพัฒน์เนี่ยแกเหมือนกับเป็นคนเคราะห์ร้ายเพราะว่าแกไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่ผู้หญิงมาเล่าให้ฟังว่าหนูอยากเลิกกับไอ้เก่ง
ค่ะ
หน้าคนร้าย ประเด็นก็คือพอบอกเสร็จสับปุ๊บคุณผู้ชมฮะไอ้เจ้าเก่งเนี่ยมันมาที่ร้านแล้วคุณไกรราช ก็คือไอ้เจ้าเก่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเหมือนกับมีปากเสียงกับน้องตายปรากฏคุณภูมิพัฒน์แกก็เลยเหมือนกับพยายามหย่าศึกให้สุดท้ายคุณผู้ชมฮะไอ้เจ้าเก่งเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นมันเอามีดแทงเขาตายเลยล่าสุดวันนี้ ทางญาติๆเนี่ยมาเชิญวิญญาณแล้วก็เลยขอชี้แจงเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ข่าวไปลงกันก่อนหน้านี้ว่าเป็นเรื่องพิษรักแรงหึงจริงๆแล้วไม่ใช่ขณะที่วันนี้ทางญาติอีกท่านหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือทางด้านคุณอิสราพรคุณอิสราพรคือภรรยาของคุณภูมิพัฒน์พี่ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยโดนมีดแทงจนกระทั่งตายเนี่ยนะฮะเขาก็เลยบอกว่าช่อง8แก้ข่าวให้หน่อยนะเพราะว่าข่าวไปออกว่ามันเป็นเรื่องพิษรักแรงหึงผัวเก่าผัวใหม่ไม่จริงคุณภูมิพัฒน์คนตายเนี่ยเป็นเสมือนกับเปิดร้านซ่อมแล้วน้องตายเนี่ยเข้ามาซ่อมก็เลยปรึกษาหารือกับคุณภูมิพัฒน์ว่าอยากเลิกกับเจ้าเก่ง ตอนเกิดเรื่องคุณภูมิพัฒน์ก็เลยไปเคลียร์ให้แล้วสุดท้ายในเก่งก็เลยทำร้ายจนกระทั่งตายขอยืนยันว่าคุณภูมิพัฒน์กับทางด้านน้องอิสราพรเนี่ยเขากำลังจะแต่งงานกัน
ค่ะ
พอข่าวมันไปลงว่าเป็นเรื่องพิษรักแรงหึงครอบครัวน้องผู้หญิงก็เสียหายครอบครัวคนตายก็เสียหายและขอยืนยันว่า เรากับคนตายยังรักกันดีแต่วันนี้ต้องมาสูญเสียถ้าพูดกันตามตรงคุณภูมิพัฒน์ซึ่งเป็นเสมือนว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคตจากเหตุการณ์นี้มีเสียงคุณอิสราพรนะครับเป็นแฟนนะครับของคนตาย
ค่ะ
ผู้หญิงเขารู้จักกับผู้ตายค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้มีชู้สาวอะไรกันก็คือเขาผู้ตายเนี่ยเปิดร้านซ่อมรถ ค่ะแล้วก็เขาเอารถมาซ่อมและรู้จักกันเป็นพี่น้องกันเนี่ยค่ะแล้วก็เขามีความสัมพันธ์กับคนที่แทง ก็คือ
เขาเป็นแฟน
เขาเป็นแฟนกันแต่ว่าเขาใช่กับคนที่ชื่อเก่งแต่เขาอยากเลิกเพราะว่า ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขามีแฟนใหม่เพราะว่าเขาเรียนอยู่คนละที่ แล้วผู้ชายคนนี้ชื่อเก่งอ่ะจับได้แล้วไม่ยอมเลิกแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือให้พี่คนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะไปเคลียร์ให้
ไปเคลียร์ให้แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องแทง
น่าจะเป็นการพูดของฝั่งผู้หญิงคนนั้นที่ทำให้ปั่นกันเนี่ยมากกว่า
พูดว่ายังไง
หนูไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่าคนตายเขาพูดไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะหนูไม่รู้ว่าตอนที่เขา แทงกันเนี่ยค่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ว่า
นี่ครับแล้วก็วันนี้ช่อง8ก็ชี้แจงแทนให้แล้วคุณผู้ชมฮะและพี่ภูมิพัฒน์เนี่ยที่ต้องเสียชีวิตเนี่ยเอาจริงวันนี้เราพยายามหาผู้หญิงคนกลาง
ค่ะ อืม
ก็คือน้องต่าย ซึ่งอยากจะเลิกกับไอ้เจ้าเก่ง
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้น้องต่ายเองน่าจะอยู่ในวัยเรียนถูกไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราไปเจอกับครอบครัวของน้องต่ายเนี่ยนะฮะก็คือคุณยายระเบียบเราก็ได้สอบถามยายระเบียบที่บ้านโนนงิ้วเนี่ยนะฮะมหาสารคามเดี๋ยวจริงมันจะมีภาพนิ่งด้วยนะฮะที่ ของไอ้เจ้าเก่งก็ได้หรือน้องต่ายก็ได้เนี่ยนะฮะแต่ว่าลักษณะเบอร์หน้ามาก่อนเนี่ยนะประเด็นก็คือว่านี่น้องต่ายก็เป็นคนหน้าตาดีแล้วก็ไม่ผิดนะฮะถ้าน้องต่ายอยากจะเลิกกับไอ้เก่งแต่ประเด็นคือไอ้เก่งเนี่ยมันไม่เลิกแล้วน้องเนี่ยน่าจะเหมือนกับไปเจอหรือคุยกับเพื่อนใหม่แล้วปรากฏคุณยายแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงนะเขาก็ไม่ถูกโฉลกกับไอ้เจ้าเก่งเหมือนกันไอ้มือมีดเห็นบอกมันหนีใช่ป่ะ
ใช่ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแทงแล้วยังหนีอยู่ไม่เป็นไรคราวนี้ขอดูภาพหน้าไอ้เก่งหน่อยขวามือเปลี่ยนภาพฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาหนีและตำรวจจะต้องออกหมายจับดังนั้นก็สามารถเปิดเผยหน้าเขาได้เนี่ยนะฮะเผื่อเก่งดูอยู่ที่ไหนล่าสุดเนี่ยคือยายบอกว่าก็ไม่ถูกโฉลกกับไอ้เจ้าเก่งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะเห็นเก่งเนี่ยมารับน้องต่ายเป็นประจำยายบอกไม่ค่อยชอบหน้าหรอกไอ้ผู้ชายคนนี้มันเหมือนกับไม่ค่อยเคารพผู้ใหญ่ไม่ยกมือไหว้ถึงแม้มันจะไหว้ยายมันก็ไหว้แบบไม่สวยยายก็ไม่ค่อยใส่ใจมันเท่าไหร่เนี่ยนะฮะจนกระทั่งหลังจากเกิดเรื่องยายเองก็ยอมรับว่านี่ไงจากคนที่ไม่ชอบหน้าก็จริงๆนิสัยเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปก่อคดี
มาอยู่
อ่า
เห็นบ่มาดูเห็นบ่ค่อยบอกกับยาย
อืมแต่มาหาเฮาอยู่
แมนวัดดีอยู่
ขี่รถใหญ่แม่นบ่
สองเฮีย ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่อันบ้านน้องทงบ้านตัวมาอยู่กับตากับยายบ้านตัว
คนแท่งนี่ซื้อเก่ง แม่นบ่
แมนเขาว่า
นายเก่งนี่เป็นจังไดนิสัยมาหาดู
โอ้ยฉันบ่รู้จักกันยังวะ บ่เคยสัมผัสกับเขาบ่เคยรู้เรื่องน้ำเขาดอก
บ่เคย แต่ว่าเคยมาบ่
เคยมาอยู่ฉันก็บ่ถือสาตาบอกตามตรงแล้วบ่รู้จักไหวผู้หลักผู้ใหญ่บ่อ่อนน้อม
ถือสตา เห็นแล้วบ่เป็นนั่นโอ้บ่
แมนไหวซะเที่ยนึง
หมอนี่บ่ หมอนี่บ่เป็นตาไป
สองเที่ยซะที่แหละโอ้ยก็ตกใจแหละเนาะบ่ตกใจได้ว่าเคยเห็นนั่น
คุณผู้ชมครับล่าสุดผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามานะฮะว่าจริงๆแล้วตัวในเก่งขนาดนี้
ค่ะ
ตำรวจสภ.วาปีปทุมได้คุมตัวในเก่งในไกรราชเรียบร้อยแล้วแต่เจ้าตัวไม่ยอมให้การใดๆจนกระทั่งวันนี้ทางญาติของคุณภูมิพัฒน์ก็เลยได้เข้าไปเชิญวิญญาณซึ่งล่าสุดเองเนี่ยเราได้เจอกับญาติของในเก่งอีกคนหนึ่งเห็นบอกว่าตัวญาติก็คือคุณพรเองเนี่ยก็เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับบอกว่า
ค่ะ
เอาจริงตอนที่เกิดเรื่องที่คุณภูมิพัฒน์โดนแทงเนี่ยณตอนนั้นทุกคนเข้านอนกันหมดแล้วแต่ได้ยินเสียงคล้ายกับคนทะเลาะกันแล้วพูดประมาณว่ากูไม่กลัวมึงหรอกหลังจากนั้นเห็นไฟหวอของรถกู้ชีพตัวของในเก่งเป็นคนไม่ค่อยพูดกับใครไปไหนมาไหนก็จะไปกับนางสาวตายเนี่ยนะฮะก็เลยไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนที่เกิดเรื่องก็อย่างที่บอกนอนรู้อีกทีคือตายแล้วแต่ที่แน่ๆก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่พิษรักแรงหึงแต่คุณภูมิพัฒน์ไปรับเคราะห์เพราะต้องการเจรจาให้ในเก่งถอนตัวกับน้องตายก็เลยถูกฆ่า
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นคนจังใดก่อนนะ
เป็นคนบ่ค่อยเห็นกับผู้ใดปานใดแหม
อืม
ส่วนมากก็คือที่เห็นเวลาไปหันไปนี่ก็ไปแต่นำผู้สาวเจ้าของ
เห็นล่าสุดมื้อใดพี่
ฮะก็บ่รู้คือบ่เห็นก็บ่ได้ใจเพราะว่าเจ้าของก็เลิกงานค่ำ
แต่ว่าเราไปกับผู้สาว
ส่วนมากก็มีแต่ไปแต่กับผู้สาว
คนเดิม
แม่น
อืม
แต่ส่วนนี้ก็คือว่าเลิกงานก็ลางเที่ยก็ไปหากินเหล้าทางอื่นก็คือบ่ได้เนี่ยได้ยินเสียงเขาเว้ากันฮ้องกันอีหยังกูบ่ได้ย้านมึงดอกอีหยังจังซี่ประมาณนี้อะ
อืม อืม
แล้วก็บ่ได้สนใจเพราะว่าเจ้าของก็เปิดหนังเบิ่ง แล้วก็อย่างหนึ่งยามกลางคืนถึงหน่อยมันทะเลาะกันเฮาก็บ่กล้า
อืม ตำรวจ อืม อืมตำรวจออกมา
เดี๋ยวคือเกิดว่าเขาเจอลูกหลงอีหยังสินะก็เลยบ่กล้าเว้านำ
แต่ตั้งแต่พี่รู้จักหรือคือเห็นเรามาเนี่ยเรามีผู้สาวผู้เดียวบ่
เห็นผู้เดียวเพราะว่านี่ก็เพิ่งมาอยู่บ้าน2 ปี
เห็นผู้เดียวมา
ประมาณนี้คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็น่าเห็นใจเหมือนกันบางทีเรื่องผัวเมียถูกไหมฮะเข้าไปยุ่งมากก็เคราะห์ร้ายแบบนี้
ค่ะ